ภัยร้ายใกล้ตัวที่ป้องกันได้ด้วยการใส่ใจดูแลสุขภาพ โรคหลอดเลือดสมอง สโตรก โภชนาการที่ช่วยลดปัจจัยเสี่ยงการแข็งตัวของเลือด โรคหลอดเลือดสมองเป็นภาวะวิกฤตที่เกิดจากการที่เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้เพียงพอ ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการแข็งตัวของเลือด หรือลิ่มเลือดที่อุดตันหลอดเลือดสมอง โภชนาการที่เหมาะสมมีบทบาทสำคัญในการลดปัจจัยเสี่ยงนี้ รายละเอียดเนื้อหาเชิงลึก หนึ่ง ไขมันทรานส์และไขมันอิ่มตัวสูง การบริโภคมากเกินไปเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล ซี และไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการสะสมของคราบพลัคในหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดแข็งตัวและตีบแคบลง สอง โซเดียมสูง การได้รับโซเดียมมากเกินไปทำให้เกิดความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคหลอดเลือดสมอง เนื่องจากสร้างแรงดันให้ผนังหลอดเลือดเสียหาย และเอื้อต่อการเกิดลิ่มเลือด สาม น้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตแปรรูป การบริโภคน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตขัดสีในปริมาณมากส่งผลให้เกิดการอักเสบในร่างกาย เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลิน และโรคเบาหวาน ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงร่วมในการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง สี่ ใยอาหารไม่เพียงพอ ใยอาหารช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอล และรักษาน้ำหนักตัวที่ดี การขาดใยอาหารทำให้ความเสี่ยงต่อภาวะเหล่านี้เพิ่มขึ้น ห้า การขาดสารอาหารบางชนิด การขาดโพแทสเซียม แมกนีเซียม และสารต้านอนุมูลอิสระ อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพหลอดเลือด และความสามารถในการควบคุมความดันโลหิต คำแนะนำเชิงปฏิบัติ เน้นการบริโภคผักผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสี โปรตีนไม่ติดมัน และไขมันดี เช่น โอเมก้า สาม จากปลาทะเลน้ำลึก หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป น้ำตาลสูง และโซเดียมสูง เพื่อลดความเสี่ยงการเกิดลิ่มเลือด และโรคหลอดเลือดสมอง สรุป โภชนาการที่สมดุลและใส่ใจเป็นเกราะป้องกันสำคัญในการลดปัจจัยเสี่ยงการแข็งตัวของเลือด และป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง